โอเคนะทุกคนตอนนี้ผมก็กำลังจะทำการย้าย Free Fire ไปเล่นบนคอมแล้วนะทุกคน ก็อย่าลืมที่จะเข้าไปติดตามด้วยผมจะย้ายไปเล่นบนโน้ตบุ๊กแล้วนะเออประมาณนั้นเลย แต่ไม่รู้นะว่ามันจะเล่น lag หรือไม่ lag นะฮะบนโน้ตบุ๊กเดี๋ยวเราต้องไปดูกันอีกทีนึงนะก็อย่าลืมที่จะกดติดตามมาด้วยครับผม กดติดตาม จากนั้นกดกระดิ่งนะฮะ กดกระดิ่ง เปิดเป็นทั้งหมดนะเป็นประมาณนี้เนาะ ก็จะได้แจ้งคลิปแจ้งเตือนคลิปก่อนใคร ตอนนี้คลิปที่ยอดนิยมที่สุดก็คือแจกบัตร Garena นะ ถ้ายอดวิวถึง สามสิบ เมื่อไหร่ เดี๋ยวมาแจกกันอีกรอบหนึ่งนะครับผม ก็อย่าลืมที่กดติดตามถึง สี่สิบ Subscribe ด้วยนะเมื่อกดติดตามครบ สี่สิบ เมื่อไหร่ก็จะแจกบัตร Garena มูลค่าไม่ต่ำกว่า หนึ่งร้อย บาทแน่นอน โอเค คลิปนี้มีความสั้นมากนะครับผม ก็ใครที่อยากสนับสนุนก็สนับสนุนได้ใต้ล่างคลิปนี้นะเบอร์สนับสนุนเนาะ โอนมาที่ Truewallet นี้ก็ได้นะ โอเคไปละ